สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ทุกท่านครับ ผมจะมาเปลี่ยนมอเตอร์กระจกไฟฟ้า Honda City ครับ นี่มอเตอร์เก่าเพิ่น ก็ลองซ่อมให้เพิ่นแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่ฟื้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฟื้น ทุ่นมันช็อตครับ เลยต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับ มอเตอร์ใหม่ มอเตอร์กระจกไฟฟ้าใหม่ ครับ แกะกล่องเลย มอเตอร์ใหม่ ก็จะประกอบเข้าไปกับฐานตัวของตัวสลิงดึงกระจกครับ นี่คือสลิงฐานดึงกระจก หน้าตาจะเป็นจั่งซี้แหละครับ ข้างในนี่มันจะฝังอยู่ด้านในนี่ ตัวนี้ผมรื้อตั้งหลายวันแล้วล่ะ เลยจะมาประกอบให้เบิ่ง เนี่ย ตรงจุดนี้ เนี่ย เราก็สวมเข้าไปเลยครับ เนี่ย หัวเฟืองนี่กับร่องนี่มันเข้ากันเนี่ยครับ เนี่ย แต่เราต้องได้ไปปรับอีกระดับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ ต้องประกบมันเข้าไป เนี่ย มันสามารถเลื่อนได้นะครับ เนี่ย บีบให้ไปสนิทสนิทจั่งซี้แล้ว เราก็ขันน็อตเลยครับ ใส่น็อตเข้าไป น็อตสามตัว ยึดตัวมอเตอร์ติดกับฐานเพิ่นครับ ครับ น็อตสามตัว แล้วก็ขันน็อตเลย นี่ขันไปเลย เอา พอขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มายัดเข้าไปตรงนี้ครับ ยัดเข้าไปด้านบน นี่ ลงไป ชุดนี้มันจะเข้ารูนี่เสมอนะครับเด้อ ไปเข้ารูอื่นบ่ได้เด้ เนี่ย มันจะเข้าได้ง่ายๆ ถ้าเข้ารูนี่นะ เข้ารูนี่ก็บ่ได้ ต้องเข้ารูนี้เท่านั้น ทีนี้ก็ เราก็มาเอาเข้าเกาะตรงนี้แล้วก็ขันน็อตครับ พอเราใส่เข้าไปแล้ว เราก็มายึดตัวนี้ก่อนนะครับ น็อตเบอร์ 10 ด้านบนสองตัว ขันให้แน่นเลย ครับ ด้านล่างสาม ครับ เพื่อนเห็นบ่ ครับ สามตัว เสียงกระจก เสียงเศษกระจกแตก แล้วเราก็จะไปใส่ตัวยึดกระจกครับ หลังจากนั้นเราก็หย่อนกระจกลงมาหาฐานตัวมอเตอร์นี่ครับ นี่ เตรียมขันน็อตได้เลยเนี่ย ครับ น็อตได้เลย <coughs> ครับ มีสองตัวเด้อ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านใน ขันตัวหนึ่งด้านใน นี่ ขันให้แน่นแล้วครับ หลังจากยึดน็อต 1 2 3 4 5 นี่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาขันน็อตยึดกระจก <coughs> รื้อกระจกได้แล้ว เฮาก็เสียบปลั๊กมอเตอร์ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเฮาก็มาปิดเก็บเลยครับ ใส่ลูกยงลูกยางเกาะให้เรียบร้อยครับ จัดระเบียบเรียบร้อยให้เพิ่น นี่ ให้มันดูดี เนี่ยครับ แค่นี้แหละ นี่ แล้วก็เตรียมเอาฝามาใส่ ฝามาประกอบได้ ครับ ปิดฝาได้เลย ก่อนปิดฝาก็ต้องเอาชุดตัวนี้เข้ามาในนี่ก่อนนะครับ นี่ ชุดตัวนี้เข้าไปเลย นี่ครับ นี่ เอายัดเข้าไป สายไฟออกให้ตรงจุดด้วยครับ สายไฟออกมาตรงจุดไหม อยู่ไหนล่ะ ครับ สายไฟ ถ้าพอเสียบก็เสียบไปได้ครับ เสียบปลั๊กได้เลย นี่ครับ เนี่ย ค่อยๆ จังซี้แหละครับ เนี่ย อ๋อ เจ้าลำโพงร่วงแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทดสอบลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้ว เราก็มาเปิดสวิตช์เพื่อทดสอบกระจกด้านหลังเนาะ มาดูกันครับ ด้านหลัง ที่เราทำ ขึ้นลงปั๊บ เรียบร้อยครับ ครับผมเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ